สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เอา
โอ้ยลูกหนีจากกันด้วยนี่
มาตามคนฝันแม่นอีกท่านหนึ่งครับผมเนาะ
เลี้ยงงัวติ
คนฝันแม่นอีกท่านหนึ่ง ได้ยินข่าวว่าฝันตัวใดออกตัวนั้น เนาะ เข้าสามงวดสี่งวดแล้วบ่ แม่นบ่ครับ
สามงวด
สามงวดซ้อนแล้ว
ปาด
ป้าด ฝันบ่
เพิ่นมาบอก
หึ
เพิ่นมาบอกหมู่
โอ้ ภูมิ
ซื้อนำ
ภูมิมาบอก
ปู่เพิ่นมาบอก
ปู่ภูมิบ่ คือปู่ใด
ปู่โพนนั่นแหละ ปู่ขาว
โพนใดครับ
โพนอยู่หม่องหนูอยู่นั่นน่ะ อยู่หน้าหนูน่ะ
อยู่หน้านี่บ่
นี่บ่ หน้านี่บ่
บ่ หน้าหนูอยู่พู้น
โอ้
ไกลอยู่ โอ้
หลังโรงเรียน
หลังโรงเรียน
เพิ่นมาบอกก็เลย
งวดที่แล้วเพิ่นบอกตัวใด
งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ 16 กับ 97 ก็เลยบอกหมู่ไปว่า เออ ซื้อเอาเด้อ ก็เลยซื้อให้หมู่มึงนี่แหละ
เออ เออ เออ
ซื้อหลายคือหมู่ดอก
ครับผม
ซื้อพอได้ค่ากับข้าว
เออ เออ เออ
ย้านแบบว่ามันสิบ่แม่นนะ
โอ้
ก็เลยบ่กล้าซื้อหลาย ก็เลยซื้อแค่ 25 คูณ 25 มันเป็นเลขอั้น ก็ให้หมู่ บอกหมู่เพิ่น หมู่เพิ่นก็ซื้อนำจังซี้ ก็เลยบอกว่าก็อยากถืกก็ซื้อเอาตัว 79 97 ก็เลยว่า มันออกอีหลี
เออ
ก็บ่คิดว่ามันสิออกอีหลีนะ มันสามงวด
โอ้
อัน
แต่ส่วนมากมันบ่ได้มาแบบว่าตรงๆ เด้ เพิ่นให้มาแค่แบบ ให้เฮามากลับเอาจังซี้นะ
เอางวดแรก งวดแรก
งวดแรกเพิ่นให้ 12 12 มันก็ออก 21 แม่นบ่ล่ะ
โอ้
ก็เลยว่าซื้อ เพิ่นมาเขียนให้หลาน 12 มึงเกิ่งเลยงวดแรกน่ะ
เออ
16 ธันวาน่ะ
ครับ
เพิ่นว่า 12 มึงเกิ่งเลย ซื้อเอา ก็เลยบอกหมู่
มาบอกคักปานนั้น
เพิ่นว่าบ่มีไผซื้อนำจักคน พอเลขออกอะเขาเจ้าจังมาฮ้องตายไว้ๆ ว่า อ้า แม่นอีหลี บัดนี้งวดหลังมาก็เลยได้ 106 ก็เลยซื้อ 109 นำ ก็เลยบอกหมู่ว่า เพิ่นให้ 6 กับ 9 มันตัวเดียวกันเด้อ ก็พากันซื้อเอาเด้อ 09 90 นำ
โอ้ ครับผม
ก็เลยพากันถืก 90 งวดเมื่อกี้ก็ 79
ล่าสุด
จ้า
79 ตรงๆ เลย
ตรงๆ เลยล่ะ 79
ละเพิ่นก็คือนอนอยู่ดีๆ คือเพิ่นมากระซิบบ่ครับ หรือว่าจังใด
เพิ่นเข้าฝันบอกเลย
จังใดจังบ่ฮู้ว่าเป็นปู่ชีปะขาว
เอา
มันปู่ใด
ปู่อยู่หั่น เพิ่นเป็นปู่ขาวบ่รู้ปู่ชีปะขาวดอก
ปู่ขาว
เพิ่นองค์ใหญ่
ครับ
เพิ่นอยู่หั่น
ในความฝันน่ะ
ให้เลขดีเด้ ให้เลขถืกดูอยู่หั่น
อ้าว ก็คือส่วนมากเพิ่นจะมาเข้าฝัน
เพิ่นน่ะเข้าฝัน
เฮาได้ไปขอเพิ่นบ่ เฮาได้ไปขอกับ
ก็บอกเพิ่นว่าให้ลูกให้หลานถืก ให้โชคให้ลูกให้หลานแหน่เด้อ ลูกหลานบ่มี ก็บอกเพิ่นส่ำนี้ล่ะ เพิ่นก็มาบอก เพิ่นเหลือตนเพิ่นก็บอก
เป็นโพนอยู่หลังบ้านบ่ครับ หรือว่าเป็น
อยู่กระท่อมหม่องนอนนั่นน่ะ
โอ้
คอกงัวนั่นน่ะ ก็เลยแบบว่า เพิ่นมาบอกปุ๊บ ก็เลยบอกหมู่ หมู่เพิ่นก็ซื้อนำ
แบ่งปันกัน
งวดนี้เพิ่นก็มาบอก บอกอยู่แบบ บ่ได้บอกเป็นตัวเลขนะงวดนี้ เพิ่นมาบอกแค่แบบตีความฝันงัวออกลูกมันเนาะ
หึ
งัวน่ะ มันจะออกลูก
ครับ
แล้ววันนี้มันออกบ่ทันได้มันแค่โผล่หัวออกมาซื่อ น้ำหนูน่ะหนูก็ตีไปว่างัวนี่มันก็เป็นเก้าเพราะมันเป็นเนื้อเนื้อมันก็เก้าอยู่แล้ว
โอ้เนื้อ
พอมันโผล่หัวออกมามันก็บ่ทันได้ออกว่าเป็นโตมันแค่โผล่หัวมันก็เป็นศูนย์หนูก็เลยบอกหมู่ว่าซื้อเอา9009เลยว่าจังซี่
งวดนี้
งวดนี้ล่ะ
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นคือเฮ็ดให้งัวออกลูกให้เห็น
เพราะว่า แม่นงวดก่อนนี่ก็งัวออกลูกออกมาเป็นโตเลย แต่ตีบ่ถูกคันตีถูกมันก็สิได้209อยู่แต่ว่าหนูนั่นตีเป็น 109ไงงวดน้องกิน
โอ้ โอ้งวด209
ว่ากันตีบ่ถูก แม่นเพื่อนก็ได้สามโตตรงๆงัวออกลูกอันนั้นออกมาเป็นโตเลย
งัวออกลูกคือกัน ครับ
แต่อันนี้แบบว่าเพิ่นแค่โผล่หัวออกมาซื่อๆเพิ่นยังบ่ทันได้คลอดดีนะ
โอ
อืม้
มันก็เลยแบบว่า9009นี่แหละประมาณนี้แหละ
อืม
ก็เลยบอกหมู่หมู่ว่าใครอยากได้ก็ซื้อเอาก็บอกเขาเจ้าจังซี้
อืม
ถ้าถือก็ดีใจนำบ่ถือก็อย่าว่ากันก็เลยว่าจั่งซี้
เฮาจะว่ากันเนาะเฮามันเป็นความฝันของเฮาเนาะ
เออ
แม่นว่า
ก็สามงวดซ้อนแล้วติ
สามงวดซ้อนแล้วงวดนี้ก็งวดที่สี่ คันมันถืออีหลีก็งวดที่สี่เลยงวดนี้
โอ้ คือฝันเทื่อเดียวแม่นบ่ครับแล้วเลยแม่นบ่
แม่นฝันต่องวดเที่ยเดียวแล้วเลยเพราะว่าเขาแบบฝันจั่งซี้แล้วปึ๊บเขาเห็นบ่ขี้หรือเราถ่ายเองจั่งซี้เขาฝันเห็นขี้จั่งใดก็ออกเลขเข้าแล้ว
ฮะ
โอ้
เอ้า
เพราะว่ามันเป็นบ่อขี้เลยนี่คือแบบ บ่อส้วมเรานั่นแหม
อ่าครับ
ขี้เต็มอาญาเลยเอ้ยเข้าแล้วเลขแม่นแท้แน่นอนก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้ โอ้คันแม่
เลขตัวนี้เข้าแท้ๆเลยว่า
นเจ้า ได้เลขมาแล้วเจ้าฝันเห็นขี้เห็นหยังเจ้าถือเลย
แม่น แม่นถูกอีหลี
เอาผู้หางคนว่าบ่ถือเนาะ
เออ
แม่นแต่ว่าของหนูนี่ถูก
เออเฮ็ดจังได๋ก็ได้
สามงวด ปึ๊บมีแต่ขี้
โอ
ก็ถูกอีห้ลี
เอางวดนี้ฝันเห็นขี้ยัง
ฝันไงว่าฝันว่าออกลูกปึ๊บก็เห็นบ่อขี้นี่ล่ะ
เออ
เต็มอาญาเลยแบบบ่ได้ปิดเด้
โอ
บ่พักขี้เฮามันมา
้
อ่า
เฮาบ่ได้ปิดฝาเลยนี่
อืม
ขี้เต็มอาญาเลยเอ้า
โอ้
บ่พักขี้มันก็โอ้
อืม
ขี้หลายปานนี้แสดงว่ากูสิถูกอีกแน่งวดนี้เลยว่าเลขเข้าอีก้แล้วแน่นอนก็เลยว่า
โอ
ก็เลยบอก พวกผู้เฒ่าไปว่าให้ซื้อเอา0990ก็เลยบอกเพิ่นส่ำนั้นล่ะ
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวส่ำนั้นล่ะ
โอ
อยากได้สามตัวก็ไปตีเอา
้
ก็เลยบอกงี้
เออ เออ งัวออกลูกเห็นแต่หัวโผล่ออกมา FC เตียวเด้อ
หัว หัว
อืมหัวก็เป็นหกเป็นเก้าอยู่แล้ว
หัวมันก็ เป็นหกเป็นเก้าเป็นศูนย์เพราะว่ามันหนูน่ะตีใส่เลขศูนย์ว่ามันโผล่ออกมาซื่อๆน่ะ
อ่า
มันบ่ได้ออกมาเป็นโต
โอ
อืม
หนูก็เลย้ว่าเอ้ามันสิต้องเป็นศูนย์อยู่แล้วจังซี้นะ
อื ม
ก็เลยว่า
เห็นแต่หัวพ่อว่าติ
เพราะงัวน่ะหนู อยู่บ้านหนู หนูตีเป็นเนื้อ
โอ
งัวหนู้ตีเป็นเนื้อ คันเนื้อมันก็ต้องเป็นเก้าแม่นบ่
อ่า ครับ
โอ้ผู้บางคนตีเนื้อเป็นหนึ่งเนาะ
เก้า แม่น
เออ
ตอนย่าอันนี้คือแบบ แม่แฟนเพิ่นตีให้จั่งซี้ก็ถือของเพิ่นนั่นล่ะอยู่
เออ เออ
ทางเขาเจ้าเป็นคนบุรีรัมย์จั่งซี้เขาเจ้าตีเป็นเนื้อ
โอ้
เออ
ตีเป็นเนื้อมันก็สิต้องเป็นเก้าอิหยังประมาณเพิ่นว่าเก้าเก้ามาแน่นอนเลยกันเลยว่า
โอ
เออ้
ก็เลยว่าเออซื้อ0990ก็เลยบอกหมู่ไปส่ำนั้น
อืมอืม
เขาเจ้าก็พากันซื้อนำอยู่แต่ว่า
อืม
คันถูกก็ดีใจนำบ่ถูกก็อย่าว่ากัน
เออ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 
เออแม่น
แค่นั้น
อย่าว่ากัน
มันความฝันเนาะ
เพราะว่ามันเป็นความฝัน
อืมแต่ว่ากับ ถือมาแล้วสามงวดแล้วอ่ะ
สามงวดซ้อนเนาะ
เออ ว้าตัว
อ่า
ยังว่าเขางวดนี้อีกถูกอีกก็สี่งวดแล้ว
งวดที่สี่
งวดที่สี่ค่ะเขางวดนี้ก็คืองวดที่สี่แล้ว
ว้าตัว
โอ
เพราะว่า
้
เมื่อกี้นี่ งวด79นี่ล่ะหนูซื้อแต่เลขสองตัวเพราะหนูได้แต่เลขสองตัว
อืมจุเจีย
มีงวดเดียวที่ว่าได้สามตัวคือ109แต่ว่าตีบ่เป็น
ครับ
เออ
ก็เลยตีใส่หนึ่ง ถ้าตีใส่สองก็จะได้สามตัวตรงๆ
โอ
อืม้อืม
หมู่เพิ่นก็บ่ได้ตีสองเนาะเพิ่นก็ตีหนึ่งคือกันเบิดจั่งซี้นะก็เลย
อืม
อืม
บอกเขาเจ้าไปเขาเจ้าก็ตี
ก็ย้อนงัวออกลูกออกมาเป็นตัวแล้วเพิ่นตีงัวน้อยบ่
<laughs> ตีมาหน่อย
โอ
เนาะ
ตัวเดียว
้
ก็ได้หนึ่งเนาะ
ก็เลยมีหนึ่งเออ
หนึ่ง
โอ
แต่ว่าอัน้นี้งัวน้อยอยู่แต่ว่า
บ่ได้คิดว่าแม่กับลูกมันสิเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสิบ่ได้คิดจั่งซั้นไงเมื่อกี้นี่
โอ้
ก็ว่างัวมันมาตัวเดียวออกลูกตัวเดียวก็ว่า
อืม
งัวมันออกลูกแค่ตัวเดียวตัวนี้น้อยสุดนี่นึง
เออ
เป็นโคนมพร้อมตัวนั้นน่ะ
โอ
จักมาแต่ไสมาออกลูกอยู่หน้าบ้านเอ้า แม่นี่
อืม
อืม
ก็เป็นจั่งซี้เนาะมันสิออก106 109ว่าก็เลยบอกหมู่ไปจั่งซี้แล้วงวดนั้นน่ะ
อืม
เขาเจ้าก็เลยพากันซื้อนำ
อืม
ซื้อแต่109 บ่ได้ซื้อ209ก็ซื้อ209ก็คือถูก
อืม โอ
อื้ม
ยเฮกันหมดบ้าน
เต็มเลย
เออ
เลยเต
เฮเบิดบ้านเลย
โอ้แต่สองตัวก็เฮ่บ่แห้งแล้วเนาะ
เออ
<laughs> อันนี้ก็ซุมเลี้ยงงัวนำกันก็ถูกทุกคนอยู่
อ่า
อืมงวดนี้บอกเขาเจ้าเบิดแล้วบ่
โอ้
ก็บอกไปอยู่ว่า
อืม
0990ส่ำนั้นล่ะ
อืม
ก็แล้วแต่เขาเจ้าสิซื้อเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าก็
น่ะ
หาลางคนเพิ่นก็โชค
อืม
หาลางคนเพิ่นก็
อืม เอาซื้อหยังบ่นี่ถามเนี่ย
ซื้อการจ้า
เออน้องการ
อืม
แล้วงวดนี้งวดที่สี่ก็ จังแล้ว
อืม
การธรรมดาเฮานี่บ่
จ้าการธรรมดานี่ล่ะ
บ่มี ไม่กระด้านยอยักษ์กระด้านติ
บ่มีค่ะ
อ่า
การธรรมดา โอ้
ก็ซื้อเอา
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโลนนี่ล่ะ
อืม พี่น้องเอ้ย ปู่ภูมิมาให้เนาะ
ภูมิหน้า เห็นบ่
ปู่อยู่โพน
ปู่อยู่โพน
อยู่โพน
เป็นโพน
โพนหน้า โพนบ้าน
โพนหน้าเนี่ย
โพนหน้า
โพนอยู่หน้า ต้นมะขาม
โพนต้นมะขามหน้า
โอ้ บ่
ผีภูมิหน้าเพิ่นนะ
เพิ่นให้โชคดี
ปู่หน้า ปู่หยัง
โอ้ แสดงว่าให้มา เพิ่นให้มาตลอดแต่นี่
เพิ่งมาอยู่ มันก็หัวแต่ให้
โอ้
ให้สามงวดสี่งวดนี่งวดที่
โอ้ เพิ่งมาอยู่บ่
เพิ่งมาอยู่หน้าทุ่งนี่หัวแต่มาอยู่
โอ้ เพิ่นถืกสโลกันตัวนี้เนาะ
แม่น
กับภูมิหน้า เพิ่นเลยมาให้เนาะ
เออ
จ้า
พี่น้องเอ้ย เอา เพื่อได้โชคได้หมานำกัน
แม่นครับผม
คันถืกสิไปตามหาไสละบาดนี่
ตามหาอยู่นี่ล่ะ
โอ้ แถว ถามคนแถวนี้
ถามคนอยู่วัดเพิ่นก็
รู้เลย โอ้ เอา
ยกให้เนี่ย
ค่อยได้ขึ้นยากสิ ยันจะหาเจ้าบ่พ้อ
เออ
เออ งวดหน้าเนาะ
เออ
เพื่อเอฟซีเพิ่นได้โชคได้หมานำพันติ โอ้ย นำหาให้แน่เด้อ เพิ่นสิว่า
แม่น
หานำหากะ หาบ่เห็นกะถามเพิ่นบอกว่าลูกแม่เตี้ยไอ้น้องกานต์อยู่ไส
โอ้ ลูกแม่เตี้ยทีเดียวนี่
ลูกแม่เตี้ยหมอเอ็นนี่ล่ะ
ยากเลยสนะก็ลูกแม่เตี้ย
ลูกแม่เตี้ยหมอเอ็น
โอ้ ฮู้จักอยู่ซั่นแล้ว โอ้ คันว่าแม่เตี้ย
เออ
โอ้ ฮู้จักอยู่ซั่น
เออ
แม่เตี้ยฮู้จักกันดี
แม่เตี้ยคืออำไว้เนาะนี่เนาะ
โอ้ ย
แม่เตี้ยลาตีเด้
โอ้ คนละเตี้ย
เตี้ย
โอ้ เตี้ย คนละเตี้ย
พี่น้องเอ้ย เพื่อได้โชคได้หมานำกัน
ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ เอาหัวลงให้คือ 60 ซื่อๆ ดอกครับ
กันไว้ กันไว้
กันไว้ซื่อครับผม
งวดที่สี่พี่น้อง งวดที่สี่ อย่าพลาดเด็ดขาดครับผมเนาะ
งวดนี้งวดที่สี่นะครับเด้อ อย่าพลาด สามงวด ไปอยู่ไสคือบ่มาพ้อ โอ้ย บาดนี้สิได้แวะมาดูปะเนี่ย
เออ เอา
ครับผม โชคมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับ
เอา ผม ขอบคุณน้องกานต์เนาะ
ครับผม
ขอบคุณน้องกานต์เพิ่นที่แบ่งปันแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เนาะ สามงวดติดแล้ว
ครับ
เนาะ สำหรับงวดนี้เพื่อได้โชคได้หมานำกันกับเพิ่นเนาะ
ครับ
เอา ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องเอ้ย แขน